ดินถล่มหรือซอยสไลด์ เป็นพิบัติภัยทางธรณีวิทยาในกลุ่มของการเสียเสถียรภาพของที่ลาดเอียง ชนิดที่การวิบัติเป็นไปอย่างรวดเร็ว กล่าวคือ สังเกตเห็นการถล่มในทันที หรือในระยะเวลาสั้นๆ เพียงไม่กี่วัน และมักมีร่องรอยของการถล่มเหลืออยู่ อันตรายจากดินถล่มเกิดจากการที่มวลดินจำนวนมากไหลถล่มลงไปทับพื้นที่ใช้งานที่อยู่เบื้องล่าง หรือสิ่งก่อสร้างที่ตั้งขวางเส้นทางการไหลถล่มจนเป็นอันตรายถึงชีวิต หรือพื้นที่ใช้งาน ตลอดจนสิ่งก่อสร้างที่ตั้งอยู่ข้างบนพลอยถล่มตามมวลดินลงไปด้วย การเกิดดินถล่มอาจเคลื่อนตัวต่อเนื่องไป กลายเป็นน้ำท่วมบ่า ปนตะกอนและเศษวัสดุต่อไปได้ พิบัติภัยที่มีความคล้ายคลึงกับดินถล่มได้แก่ หิมะถล่มบนเทือกเขาสูงที่มีหิมะหนาปกคลุม หรือหินถล่มที่เกิดกับมวลหินที่แตกหักเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย อันที่จริงดินถล่มเป็นปรากฏการณ์ตามธรรมชาติเพื่อปรับสมดุลของพื้นผิวโลก กล่าวคือเป็นหนึ่งในกระบวนการเพื่อลดความลาดเอียงลงให้กลายเป็นพื้นที่ราบเรียบในที่สุด ไม่ว่าจะใช้เวลายาวนานเท่าใด ในบางครั้งดูเหมือนว่าพื้นผิวโลกเกือบทั้งหมดอยู่ในสภาพปลอดภัยแล้ว แต่อันที่จริง แม้แต่กองทรายร่วนที่มีความลาดเอียงเท่ากับมุมพักตัว ก็จะค่อยเกลี่ยตัวเองลงไปจนราบเรียบ จึงถือว่าเป็นสภาวะสมดุลแล้วจริงๆ ตัวอย่างการปรับสมดุลที่เราเห็นคือการเกิดดินถล่มที่ริมคลองปานามา ตั้งแต่คริสตศักราช 1911 จนถึงคริสตศักราช 1969 ทำให้พื้นที่สูงชันค่อยๆปรับตัวราบลง แต่จะยังไม่หยุดอยู่เพียงแค่นี้เท่านั้น กล่าวคือจะต้องเกิดดินถล่มตามมาอยู่อีกเรื่อยๆ ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ดินถล่มได้แก่ 1. บริเวณดังกล่าวประกอบด้วยมวลวัสดุธรณีวิทยาที่แตกร่วน หรือเกาะยึดกันเองไม่แน่นหนา มวลนี้ได้แก่ ตะกอนดินจากหินผุที่คลุมหนาอยู่บนไหล่เขา หรืออยู่บนหินฐานรากแข็งแรง แต่ไม่เกาะเป็นเนื้อเดียวกัน หรือตะกอนขนาดเล็กจำพวกเม็ดทรายถึงเม็ดโคลนที่ถูกพัดพามาสะสมตามพื้นที่ต่างๆ ตลอดจนตะกอนภูเขาไฟที่ตกลงมาสะสมตัวใกล้เคียงกับภูเขาไฟ 2. พื้นที่ที่มีมวลดังกล่าวอยู่นั้นมีความลาดเอียงเกิดขึ้นด้วย 3. วัสดุร่วนถูกผลักให้เคลื่อนที่ลงในแนวดิ่งด้วยแรงโน้มถ่วง นั่นคือด้วยน้ำหนักของวัสดุและการเคลื่อนที่ลงเกิดโอกาสเลื่อนถลายไปตามระนาบเอียงได้ ปัจจัยข้างต้นอาจจะอยู่ในสภาพสมดุลชั่วคราวจนกว่าการเลื่อนถลายจะถูกกระตุ้นให้เกิดขึ้นได้ด้วยเหตุต่างๆดังนี้ 1. วัสดุแตกร่วนสูญเสียการเกาะยึดเพิ่มเติม เช่น การผุพังทำลายของเม็ดตะกอนมีเพิ่มมากขึ้น การเกาะเกี่ยวสารตัวของเม็ดตะกอนลดลงหรือหายไป หรือฟิล์มของน้ำที่แทรกอยู่ระหว่างเม็ดตะกอนที่คอยดึงให้เม็ดตะกอนใกล้ชิดกันให้เกาะติดกันเกิดแห้งหายไป หรือมิฉะนั้นก็มีน้ำแทรกซึมเข้ามาในระหว่างเม็ดตะกอนเพิ่มขึ้นทำให้ความชื้นระหว่างเม็ดตะกอนมีขนาดใหญ่กว่าฟิล์มทำให้เม็ดตะกอนขยับห่างออกจากกันมากขึ้นและไม่ยึดติดกันอีกต่อไป ตะกอนแร่โคลนที่สามารถดึงน้ำเข้ามาแทรกอยู่ชั่วคราวในโครงสร้างได้ดีทำให้มวลดินเกิดพองตัวขยายขนาดมากขึ้นแล้วดันมวลดินออกทางด้านบนและด้านข้าง ต่อมาในฤดูแล้งเม็ดโคลนสูญเสียความชื้นทำให้ยุบขนาดลงจนเกิดช่องว่างระหว่างกัน สภาพเช่นนี้อาจเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติของการเปียกและแห้งตามฤดูกาลก็ได้ทำให้การเกาะยึดของเม็ดตะกอนเปลี่ยนกลับไปกลับมา 2. การเพิ่มน้ำหนักให้กับมวลดินส่งผลให้กลายเป็นแรงกดในแนวดิ่งเพิ่มมากขึ้น เช่นการที่น้ำแทรกซึมลงไปขังอยู่ระหว่างเม็ดตะกอนมากขึ้น การวางวัสดุสิ่งของหรือการก่อสร้างใดๆทับลงไปบนมวลดินเหล่านี้ล้วนทำให้โอกาสของการลื่นไถลตามระนาบเอียงยิ่งสูงขึ้น 3. การสั่นสะเทือนสามารถเขย่าให้เม็ดตะกอนขยับตัวออกห่างจากกัน ไม่เกาะยึดติดกัน และส่งผลเป็นการถลายลงตามระนาบเอียงได้ แรงสั่นสะเทือนอาจมาจากแผ่นดินไหว การระเบิดซ้ำซากจากเหมือง หรือการเคลื่อนไหวของยานพาหนะหนัก ใกล้เคียงบริเวณที่จะเกิดดินถล่มก็ได้ 4. สภาพที่ลาดเอียงถูกเปลี่ยนแปลงไป เช่น ถูกกัดเซาะเพิ่มเติมในธรรมชาติ หรือถูกปรับแต่งด้วยฝีมือมนุษย์ให้ชันยิ่งขึ้น หรือขาดการค้ำยันทางด้านล่าง หรือที่ฐานของที่ลาดเอียง เมื่อบางส่วนของที่ลาดเอียง เกิดการถล่มแล้ว ก็ชักนำให้ที่ลาดเอียงส่วนที่เหลือเปลี่ยนสภาพตามไป จนเกิดเป็นการวิบัติต่อเนื่องได้ 5. น้ำที่ไหลแทรกซึมเข้ามาระหว่างเม็ดตะกอนอาจไหลต่อเนื่องลัดเลาะไปตามความพรุนของวัสดุไปสู่ภายนอกที่อยู่ต่ำลงไป การไหลของน้ำอาจช่วยพาเม็ดตะกอนให้ขยับตัวตามไปด้วย นั่นคือ วัสดุเริ่มเสียสภาพเกาะยึดเพิ่มมากขึ้น บริเวณที่สามารถเกิดเหตุการณ์ดินถล่มได้ ได้แก่พื้นที่ดังต่อไปนี้ 1. ที่ลาดเอียงตามธรรมชาติได้แก่ ไหล่เขาที่มีดินหนาปกคลุม โดยเฉพาะลักษณะที่มีดินไหล่เขาปกคลุม อยู่บนพื้นหินฐานรากแข็ง เช่น บริเวณภูเขาหินอัคนีแทรกซ้อน โดยเฉพาะในฤดูฝน 2. บริเวณตะกอนภูเขาไฟตกสะสมเป็นชั้นหนา ใกล้ตัวภูเขาไฟ แล้วมีฝนตกรุนแรงตามมา 3. บริเวณตะกอนสะสมตามทางน้ำไหล บริเวณที่น้ำไหลกัดเซาะด้านล่างของชั้นดินตะกอนหลวม โดยเฉพาะในช่วงที่น้ำลดระดับลงต่ำกว่าขอบตลิ่ง 4. แหล่งตะกอนสะสมบริเวณชายหาดกัดเซาะหรือในช่วงคลื่นลมแรง 5. บริเวณตะกอนหลวมที่ถูกปรับแต่งความลาดเอียงเพื่อใช้งานต่างๆ เช่น หน้าผาริมทางที่ลาดเอียงริมพื้นที่ปลูกสร้างอาคาร ขอบบ่อดินหรือบ่อเหมือง 6. พื้นที่ดินถมใหม่ที่มีพื้นที่ลาดเอียง เช่น ที่พื้นที่ถมสูงกว่าบริเวณข้างเคียง คันถนน เขื่อนดิน หรือฝายดิน ดังเช่นการค่อยๆผุพังทลายของเขื่อนดินจากแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหว เนื่องจากดินถล่มเป็นปรากฏการณ์ตามธรรมชาติ เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงพิบัติภัย จึงสมควรหลีกเลี่ยงการเข้าใช้พื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่อดินถล่มสูงอยู่แล้ว แต่หากไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ เนื่องจากมีความจำเป็นบางประการจะต้องเข้าใช้พื้นที่ จะต้องหามาตรการเพื่อบรรเทาปัญหาดังนี้ 1. การเพิ่มการยึดเหนี่ยวระหว่างเม็ดตะกอนให้มีค่าสูงขึ้น เช่น การฉีดสารเชื่อมเม็ดตะกอนฉีดซีเมนต์เข้าไป แต่การกระทำเช่นนี้ต้องฉีดให้ทั่วถึงและมีค่าใช้จ่ายสูง 2. การไม่ก่อสภาพเปียกและแห้งของมวลดินสลับกันอย่างรวดเร็วตามฤดูกาล การตัดไม้ทำลายป่าทำให้โล่ป้องกันน้ำซึมลงไปพื้นผิวอย่างรวดเร็วขาดหายไป หรือเปิดโอกาสให้น้ำระเหยแห้งหายไปได้มากและรวดเร็ว หรือการเร่งปลูกพืชโตเร็วคลุมพื้นที่แห้งแล้งเดิมเพื่อป้องกันการกัดเซาะผิวดิน ล้วนแต่เร่งให้สภาพการเปียกและแห้งสลับกันอย่างรวดเร็วของพื้นที่เกิดได้มากขึ้น 3. การระบายน้ำฝนที่ไหลบนพื้นผิวไม่ให้ซึมลึกลงดิน ไปเสริมสภาพการเปียกและแห้งสลับกัน และยังเพิ่มน้ำหนักให้มวลดินด้วยโดยขุดคูดักน้ำขวางไว้ทางด้านบน หรือสร้างคูระบายน้ำเอียงลงตามความลาดเอียง เพื่อเร่งให้น้ำไหลไปตามคูอย่างรวดเร็ว ออกไปสู่บริเวณอื่นที่ไม่มีผลกระทบ จะช่วยบรรเทาปรากฏการณ์ดินถล่มได้บ้าง แต่อาจเกิดผลกระทบในแง่ของการกัดเซาะพื้นผิวดินขึ้นมาแทน 4. การระบายน้ำที่แทรกซึมลงไปอยู่ในดิน แล้วให้ออกไปพ้นมวลอย่างรวดเร็วด้วยการเจาะท่อระบายน้ำจำนวนมาก และลึกเข้าไปในมวลดิน จะช่วยระบายน้ำที่แทรกซึมเข้ามาระหว่างเม็ดตะกอนได้บ้าง แต่มักมีค่าใช้จ่ายสูง 5. การก่อสร้างทางวิศวกรรมเพื่อช่วยค้ำยัน และปกป้องการเคลื่อนที่ของมวลดิน บนผิวหน้าที่ลาดเอียง เช่น การเสริมพื้นที่ลาดเอียงด้วยหินทิ้ง การดาดหน้าที่ลาดเอียงด้วยคอนกรีตฉาบ หรือการฉีดผิวคอนกรีต การสร้างเขื่อน หรือกำแพงป้องกันการพังทลาย การสร้างริ้วตะข่าย และอื่นๆ ก็เป็นการบรรเทาปัญหาได้ แต่อาจไม่ได้ทั้งหมด สิ่งก่อสร้างเหล่านั้นต้องออกแบบให้มีสภาพเหมาะสมและแข็งแรงเพียงพอ และมักมีค่าใช้จ่ายสูงมาก 6. การไม่เปลี่ยนสภาพพื้นที่ลาดเอียงให้เกิดค่าสมดุลชั่วคราว เช่น การไม่ก่อสร้างบริเวณฐานของที่ลาดเอียง อาทิ หน้าผาริมถนน ขอบบ่อดิน ด้วยวิธีขุดวัสดุออก ทำให้ที่ลาดเอียงส่วนล่างตั้งชันมากขึ้น 7. การไม่เพิ่มน้ำหนักให้มวลดิน โดยการก่อสร้างทับซ้อนลงไปบนมวลดินบริเวณที่ลาดเอียง และการไม่ก่อการสั่นสะเทือนที่เกินความจำเป็นให้กับพื้นที่ ก็เป็นวิธีป้องกันได้เช่นกัน เมื่อเข้าใจสภาพของดินถล่มว่าแท้ที่จริงคือปรากฏการณ์ตามธรรมชาติ จึงนำมาสู่ข้อสรุปของการเลี่ยงพิบัติภัยดังกล่าว คือเลือกที่จะไม่เข้าไปอยู่ในบริเวณที่คาดว่าจะเกิดพิบัติภัยแน่ๆ ไม่วันใดวันหนึ่ง โดยดูจากประวัติการเกิดดินถล่มซ้ำซากของพื้นที่นั้น แต่หากหลีกเลี่ยงไม่ได้จำเป็นต้องใช้พื้นที่ดังกล่าว ก็จะต้องไม่รบกวนสภาพสมดุลชั่วคราวของบริเวณจนเกินจำเป็น หากต้องรบกวนจนพื้นที่จะเสียสมดุลแน่ๆ ก็ต้องหาทางป้องกันให้มากที่สุด โดยใช้เทคโนโลยีทางวิศวกรรมที่เหมาะสม เพื่อยืดเวลาการวิบัติออกไป ให้นานกว่าช่วงเวลาที่จะเข้าไปใช้พื้นที่ดังกล่าว รวมทั้งต้องพิจารณาด้วยว่า ถ้าเกิดวิบัติขึ้นจริง แล้วจะมีผลกระทบใดต่อเนื่องตามมาอีกด้วย